มากั๋นแหมแล้วกับเมนูยอดฮิตนะครับ ช่วงนี้ก่ำลังเริ่มออกกั๋นเลยนะครับ กับเมนูคั่วเห็ดถอบใส่หมูสับนะครับ ก่อนอื่นก็เอาเห็ดถอบมาซอยเป๋นแว่นแบบนี้นะครับ ต่อไปเฮาก็จะเตรียมหมูบดนะครับ ไป เถิงเวลาต๋ำพริกกั๋นละ ใส่พริกแห้งลงไปแล้วแต่ความชอบนะครับ มักเผ็ดก็ใส่นัก บ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยนะครับ กระเทียมนะครับ หอมแดงนะครับ ต๋ำๆ หื้อมันเข้ากั๋นนะครับ จากนั้นเอากะปิเข้าใส่เน่อ ก็คลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋นนะครับ ได้มาเป๋นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะครับ รอน้ำมันฮ้อนใส่พริกแก๋งลงไปนะครับ คั่วหื้อมันหอมๆ นะครับ คั่วจ๋นหอมขิวงัดๆ แตงฮูดังแล้วบ่ ใส่หมูสับหรือว่าหมูบดลงไปนะครับ คั่วเอาจ๋นหมูสุกเน่อ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำล้างครกนะครับ อันนี้ขาดบ่ได้เลย คนไปคนมาหื้อมันเข้ากั๋นแล้วบ่ ก็ใส่เห็ดถอบลงไปได้เลยนะครับผม จากนั้นก็คนเห็ดถอบ คนไปคนมาหื้อมันสุกนะครับ มีบางคนนะเปิ้นถามว่า ใส่เห็ดถอบเป๋นแก่นได้ก่อ มันก็ใส่ได้นั่นนะ แต่มันจะบ่ลำนะกะครับ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงต๋ามใจ๋ชอบนะครับ ใส่ผงนัวใส่นักอร่อยนัก ใส่น้อยอร่อยน้อยนะครับ เหยาะรสดีไปหื้อหน้อยนะครับ ตี้ขาดบ่ได้เลยนี่ครับ ใบบักกูดนะครับ ซอยๆๆ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋นหื้อหน้อยนะครับ มันจะได้กลิ่นหอมของใบบักกูดนะครับ หอมชอดๆ นะครับ สุกแล้วบ่ ตักออกมากิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ นะครับ มันตึงเหมาะแต๊ๆ เน่อ ต่อไปเฮาจะปาไปแป๋งเมนูอะหยัง ฝากกดติดต๋ามตวยนะครับ สวัสดีครับ